งบประมาณอุดหนุนค่าอาหารกลางวันของโรงเรียนเอกชน การดำเนินการทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างโปร่งใส ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจแบบไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ตามโรงเรียนเอกชนต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยครั้งนี้ได้เดินทางไปที่โรงเรียนธัญธรพิทยา อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งงบประมาณค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียนทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน จะจัดสรรเงินมาทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ และมาที่โรงเรียนโดยตรง ซึ่งจะต่างกับโรงเรียนระดับประถมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศ ที่จะได้รับเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาล โรงเรียนธัญธรพิทยามีจำนวนนักเรียนที่ได้รับอาหารกลางวันทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งเมนูอาหารในแต่ละวันจะมีกับข้าว หนึ่งถึงสอง อย่าง ผลไม้หรือขนมหวาน แต่โรงเรียนของเอกชนยังไม่ได้ใช้โปรแกรมไทยสกูลลันแบบโรงเรียนของรัฐบาล ซึ่งแนวทางนี้อาจจะเป็นแนวทางเพิ่มเติมในอนาคต และจากการพูดคุยกับนายธีรพงษ์ยอดกุล ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญพบว่าส่วนมากปัญหาที่พบก็คือโรงเรียนบางแห่ง
ให้คำแนะนำ
อาจจะยังไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน
เพื่อเป็นแนวทางต่อไปต้องมี ใช่
จึงได้แนะนำให้ทางโรงเรียนได้วางทิศทางการทำบัญชีที่ถูกต้อง
อันนี้ก็เลยต้องเป็นจุด ที่มันก็ ไม่มีให้เราครับสำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็ได้ให้คำแนะนำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกระบวนการจัดซื้อ นะครับว่าจะต้องมีการจัดซื้ออาหารเป็น รายวันเป็นวันๆไปนะครับไม่ใช่ว่ามาซื้ออาหารเป็นสามวันสี่วันแล้วก็มาแช่แข็งไว้อันนี้เป็นหลักการที่ไม่ถูกต้องนะครับให้จัดทำรายการว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราซื้ออาหารมา รายการจำนวนเท่าใดเป็นเงินเท่าใดเพื่อให้เรามีหลักฐานในการตรวจสอบ ครับในส่วนนี้แล้วก็แนะนำในส่วนของการ การเบิกจ่ายเงินนะครับว่าเราควรที่จะมีหลักฐานรับรองตัวเองเช่นเราไปซื้ออาหารที่ไม่มีใบเสร็จ นะครับเราก็สามารถที่จะรับรองตัวเองได้นะครับว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางโรงเรียนยังยังยังไม่ได้ทำนะครับซึ่งโรงเรียนเองก็รับว่าปัญหานี้ก็ ก็เป็นปัญหาที่ ที่มีมานานเกือบเกือบทุกโรงจะเป็นนะฮะ
สำหรับการลงพื้นที่เป็นการสังเกตการณ์สอบถามปัญหา อุปสรรค รวมทั้งให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนธัญธรพิทยาปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการป้องกันและป้องปรามการทุจริต ซึ่งมิใช่การมาจับผิดหรือเอาผิดแต่อย่างใด และถ้าทุกโรงเรียนใช้งบประมาณอย่างโปร่งใสเด็กนักเรียนทุกคนก็จะเติบโตขึ้นมา แข็งแรง ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา พร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เพื่อขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยไปด้วยกัน วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ กรวิยาโลหิตหาน เอ็น บี ที อุบลราชธานี รายงาน